พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในงานเลี้ยงพระกยาหารค่ำ ซึ่งรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีน จัดถวายวันศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายน 2568 เวลา 18:23 น.หรือเวลาท้องถิ่น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง ไปยังมหาศาลาประชาชน บริเวณประตูด้านทิศตะวันออก ณ ที่นั้น นายซุนเว่ยตง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ และเชิญเสด็จเข้าอาคารมหาศาลาประชาชน ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินขึ้นไปชั้น 3 ในโอกาสนี้ นายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน และศาสตราจารย์เผิงลี่หยวนภริยารอรับเสด็จ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปในงานถวายพระกยาหารค่ำอย่างเป็นทางการ หรือ State Banquet ซึ่งรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนจัดถวาย สมควรแก่เวลาจึงประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับโรงแรมที่ประทับ